ก็เชื่อว่าการถูกออกหมายจับ โดยเฉพาะนายเพนกวิน นะนายอานนท์ นายไม้อะไรต่างๆเหล่านี้ที่เป็นตัว ตัวนำ ที่เขาเรียกว่าตัวหัวโจกหรืออะไรนะตัวนำเนี่ย ผมว่าก็ นะคงจะไม่มีใครกลัวติดคุกก็พร้อม พร้อมที่จะเข้าไปอยู่ในเรือนจำ นะครับเห็นล่าสุดเห็นบอกว่าโดนไปแล้วหนึ่งข้อหาข้อหามาตราหนึ่งร้อยสิบหกนะครับก็คือยุยงปกปลุกปั่น ซึ่งข้อหาเนี่ยเป็นกฎหมายที่เกี่ยวกับความมั่นคงนะครับ หลายๆคนยังไม่ยังสงสัยว่าไอ้ข้อหานี้มันเป็นยังไง นะครับเดี๋ยวผมจะอ่านตัวบทให้ฟังนะฮะ ว่าไอ้หนึ่งร้อยสิบหกมันเป็นยังไง นะครับซึ่งไอ้กฎหมายฉบับนี้ถ้ารัฐบาลในระบอบประชาธิปไตย นะครับเข้ามาแล้วก็ควรจะยกเลิกไป ไม่ควรจะมีนะครับ นะไอ้มาตรานี้มันก็เหมือนกับ นะเป็นกฎหมายความมั่นคงอะแต่อยู่ในกฎหมายอาญา นะ นะครับมาตราหนึ่งร้อยสิบหกนะผู้ใดนะครับ กระทำการใดให้ปรากฏกับประชาชนด้วยวาจา หรือวิธีการอื่นใด นะครับ มิใช่เป็นการกระทำในความมุ่งหมายแห่งรัฐธรรมนูญ มิใช่การแสดงความคิดเห็นโดยสุจริต นะ เพื่อให้เกิดการเปลี่ยนแปลงในกฎหมาย นะครับหรือเกิดความปั่นป่วนกระด้างกระเดื่องในหมู่ประชาชนเกิดความไม่สงบในราชอาณาจักร หรือเพื่อให้คนล่วงละเมิดกฎหมายแผ่นดินโทษจำคุกไม่เกินเจ็ดปีมาตราหนึ่งร้อยสิบหก นะ ผมอ่านตัวบทกฎหมายแล้วเนี่ยมันก็เหมือนกับว่าเป็นกฎหมายที่น่าจะแบบคล้ายๆว่าไม่ค่อยสอดคล้องกับรัฐธรรมนูญเป็นการจำกัดสิทธิเสรีภาพ ในความเห็นส่วนตัวนะ เพราะประชาชนคนไทยเนี่ยนะครับนะเราเปิดรัฐธรรมนูญมาเนี่ยในหมวดสิทธิเสรีภาพเนี่ยทุกคนสามารถจะรวมตัวกันชุมนุมได้ โดยสงบปราศจากอาวุธ ก็หมายความว่าถ้ามารวมกันนะมาชุมนุมมาอะไรต่างๆเนี่ยถ้ามันปราศจากอาวุธเนี่ยมันก็สามารถทำได้นี่ตามรัฐธรรมนูญแต่ไอ้มาตราหนึ่งร้อยสิบหกที่กฎหมายเนี่ยบัญญัติขึ้นมาเนี่ย มันเป็นการจำกัดสิทธิเสรีภาพ นะทำให้เราแสดงความคิดเห็นหรือหรืออะไรต่างๆเนี่ย นะก็เป็นช่องทางให้ตำรวจหรือรัฐบาลเนี่ย สามารถไปแจ้งความว่าเราเนี่ยมันทำให้เกิดความ ปั่นป่วน ขึ้นในบ้านเมือง นะครับ นะอันเนี้ยเขาก็แจ้งข้อหานี้แต่มาตรานี้มันไม่มีโทษขั้นต่ำนะ จำคุกไม่เกินเจ็ดปีไม่มีโทษขั้นต่ำก็หมายความว่า นะถ้าทำผิดศาลจะลงโทษน้อยเพียงใดก็ได้ นะครับ นะแต่การจะทำความผิดตามมาตรานี้ก็ได้ต้องได้ความว่า เป็นการกระทำที่ ไม่ได้เป็นในไม่ได้เป็นไปตามความมุ่งหมายแห่งรัฐธรรมนูญ นะครับแต่ถ้าเกิดว่าเป็นการกระทำโดยเอ่อ เป็นการใช้สิทธิเสรีภาพตามรัฐธรรมนูญมันก็ไม่มีความผิดอะไร
ติดต่อลงโฆษณาได้ที่ ศูนย์ แปด แปด ศูนย์ เก้า ศูนย์ ศูนย์ แปด ศูนย์ ศูนย์ เพื่อติดตามข่าวสารที่นี่ก่อนใคร กด subscribe กดเลย กดสิคะ กดเลยค่ะ